สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ Licks เมื่อสักครู่นี้ก็เป็น licks ที่ผมชอบเล่นบ่อยๆนะครับ ก็จะออก country ออก blue ซะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยตั้งใจจะเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ มี 3 lick ด้วยกันนะครับ เป็น licks ที่อยู่ในคีย์ C นะครับ ก็มาดู lick แรกกันเลยครับ ก็จะเป็นสไลด์จากโน้ตตัว E flat ไปโน้ตตัว E นะครับ สายที่ 2 แล้วก็เล่นโน้ตตัว G ครับ แล้วก็โน้ตตัว E flat ตัวเดิม แต่ว่าดึงกลับมาที่ตัว D สาย 2 แค่นี้เองครับ แล้วก็ C D A สาย 3 แล้วก็มาตัว C ครับ รวมกันเป็น เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ลองมาเล่นอีก octave หนึ่งนะครับ อาจจะเป็น สไลด์ไปสาย 4 นะครับ ตัว E flat ไปตัว E แล้วก็ตัว G สายเปล่า แล้วก็ pull off ตัว E flat นะครับ แล้วก็ตัว C สาย 5 ตัว D สายเปล่าครับ ตัว A สายเปล่าสาย 5 แล้วก็ตัว C ครับ มีฟอร์มอื่นอีกเยอะเลยนะครับ ลองหาดูนะครับ อันนี้ lick แรกนะครับ มาดู lick ที่ 2 เป็น lick นี้ครับ จะเห็นว่าจะมีการคล้ายๆดีดรูดสายขึ้นไปด้วยนะครับ sweep picking ตัวแรกเป็นโน้ตตัว C กับตัว G นะครับ hammer on มาตัว A ดีด 2 เส้นควบเลยครับ แล้วก็ hammer on มาตัว A นะครับ เสร็จแล้วดีดกวาดขึ้นไปครับ เป็นคอร์ด C นะครับ C G แล้วก็ตัว E แล้วก็ดึงกลับมาโน้ตตัว D ที่สาย 3 นะครับ ลูดมาสไลด์ไปทางซ้าย นิ้วกลางครับ แล้วก็ C A C octave ถัดไปก็ทำเหมือนกันครับ สาย 3 กับสาย 4 นะครับ ตัว C กับตัว G แล้วก็ hammer on ไปครับ แล้วก็ sweep ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น lick ที่ 2 นะครับ อาจจะมีปรับเปลี่ยนโน้ตบ้างเล็กน้อยนะครับตาม feel ของเราเลยนะครับปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ lick ที่3นะครับก็จะเป็นถ้าใครเคยฟังผมเล่นเพลงของ Jerry Reed นะครับ The Claw ก็จะเล่น lick นี้อยู่นะครับผมก็ขโมยมาเลยนะครับ2เส้นพร้อมกันครับ แล้วก็มาเล่นตัว F sharp กับตัว C ครับ ขึ้นมาสาย2กับสาย3ครับตัว A กับตัว F บางคนจะใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตัว C บางคนทาบนิ้วนางนิ้วเดียวนะครับ แล้วก็ ตัว E flat กับตัว G นะครับ ดีดคู่กันแล้วก็ hammer on ไป แล้วก็ตัว C ครับ แล้วก็เราลองเอาเล่นมารวมกันดูนะครับ อาจจะเอาไว้เป็นแบบตอนจบหรือว่าตอนโซโล่กลางก็ได้นะครับยังไงลองไปฝึกดูนะครับน่าจะสนุกกันสำหรับ3 lick นี้สวัสดีครับ